ลมก็ไปดูป่าก่อนแล้วกันนะ ไปช่วยป่าก่อน ผมผมยืนได้ช่วงต้นเกมอ่ะ
รวมตัว
ไม่งั้นป่าเราอาจจะไม่เหลือ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน buff แดงเรายังไม่เกิด สู้กับศัตรูไปด้วยกัน buff แดงเรายังไม่เกิด
โคตรงงเลย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ฝากรายงานผมที
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
คืออะไร ไอ้ไบร์ท
ระวัง buff ฟ้าโดนขโมยด้วย ระวัง buff ฟ้าโดนขโมยด้วย
เอาไปกิน เก็บไป
เอาหมดอะบอกเลย
เก็บไป
สุดยอด ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ buff buff แดงเรายังไม่เกิด buff buff แดงเรายังไม่เกิด
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
แล้วคิดดูสภาพป่าห้า แล้วถ้าเราไปเวทป่ามันอีกอะมันจะเหลืออะไรวะ <laughs> มันจะเหลืออะไรทุกคน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาลความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
อืม
คมมีด
An enemy has been defeated.
คมมีด
Double kill. Been defeated. Double kill.
เอาไปกิน เอาไปกิน
เกือบดีเกือบดี
Ultimate. Ultimate. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เร็วขึ้น
มีเลือดหลังป้อมไหม
แรงขึ้น
มีมี ขอขอ
ดุดันขึ้นแรงขึ้น ดุดันขึ้น
ไอ้คีล่าเวลสามอ่ะ
skill ultimate
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไบมา
พร้อมแล้ว skill ultimate
ไอริมา
พร้อมแล้ว
ไอริมต้องขึ้นมานี่เลยวะ
skill ultimate
ฮัลโหล
ยังไม่พร้อม
ไอริบอกพวกนี้แม่งแจกฮายาใหญ่
ยังไม่พร้อม
โปรยปลายดังสายฝน โปรยปลายดังสายฝน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดาวกระจาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
พุ่งเข้าไปเจอคีล่าดีไม่โดนสวนตาย
เส้นได้แห่งโชคชะตา เส้นได้แห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆสัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รวยรวยรวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
offlane เราไปไหนอะไปทำอีกเลนหนึ่งเลย offlane อะฮัลโหลเดี๋ยวเสียฟรี
โจมตี
อย่าปล่อยอย่าปล่อยฟรีครับอย่าปล่อยฟรีเลน
คีรา
off
โจมตี คีรา
รอบคอบไม่ใช่ความ
ฝากดูแลป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่งั้นเราจะ ไปเสียทางด้านนู้นแทน
ไม่ใช่ความ
ฝากดูแลป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
เฮ้ยกดแข่งไม่ทันอันนี้พลาดละ
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been
เมื่อกี้ถ้าตีมี ulti ให้เราทันนะน่าจะรอดว่ะ
An ally has been defeated.
อย่าประมาท ไม่ได้ประมาทครับ ก็เล่นปกตินี่แหละ แต่เราก็ win win อยู่แล้วแหละ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้ แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ไปทำเลน off เลยครับ offlane อย่าเพิ่งมารวม ไม่งั้นเราเสียเงินฟรีอ่ะ
เอาไปกิน
skill ultimate
จะทำให้เลนเราค่อยๆจนลง
ยังไม่ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
ไอริเลน Dark ของเราถูกโจมตีโจมตี ไอริ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้วัน
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
แล้วฝั่งตรงข้ามเลเวลมันจะไวกว่าเรานะเพราะว่ามัน
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มันออกขวานปะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ดู เออมันออกของป่า
ความรีบร้อน
ยังไม่พร้อม
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
You have defeated an enemy. You have defeated
สวยงาม อลัมเท
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
บับแดงเอาบับแดงไปละ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆสัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้ อะไรเนี่ยเดินกันมาเหมือนบอทเลย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ลงล่างแล้วกันไป รอบนี้เดี๋ยวให้ออฟขึ้นบน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ผมไม่ได้เล่นด้วยพลาดเลยผมไม่เล่นด้วย ก็มาเล่นตาหน้าก็ได้
ดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อม
อุ้ยว่าไงนาครอสมาแอบเอา dark เหรอน้องตา offlane ขึ้นบนให้พี่หน่อย ไม่มีคนยืน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
Ultimate.
ความภักดีจากนินจามีราคา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด โปรยปลายดังสาย
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Shut down.
โทษด้วย
Double kill.
ใช้ได้ไอ้น้อง
Down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตีป้อมเลนกลางของเรา
เลือดโลนาคอสมาถอยก่อนแล้วกันนะ
โจมตี
ขอถอยก่อนเดี๋ยวโดน shutdown
โจมตี
Shut down.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
อุ้ยใส่น้ำเกลือตีนี้
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Your team has
ข้าจะ
skill
destroyed a
ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เอาฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a
skill เอาฝากดูแลป้อมด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
ล่างดีกว่าไปล่างดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวเราเอา Dark Slayer ได้นะส่ง wave ก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บนใจเย็นนะบนใจเย็น รอป่าไปเติมรอป่าไปเติม
รอบคอบไม่ใช่ความ
ถูกโจมตี
Ultimate.
รอบคอบไม่ใช่ความ
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
เมดไปไหนเมด
Been destroyed.
ไม่มีใครรับ wave กลางว่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราไปรับ wave กลางก่อนดีกว่า
Enemy onslaught.
super creep ถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
แล้ว
ความภักดีจากนินจา
Your team has destroyed a tower.
มีราคามหาศาล ความภักดีจากนินจา
Your team has destroyed a tower.
มีราคามหาศาล
อย่าพลาดครับอย่าพลาด
Your tower has been destroyed.
อย่าพลาดครับอย่าพลาด
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตีเหลือน้อยแล้วป้อมในของเราถูกโจมตีเหลือน้อยแล้ว
Your tower has been destroyed.
นี่มันกด panic สะสองคนน่ะ แม่งลุมกด panic อ่ะไม่ต้องเดินนะบอกเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate
ความรีบร้อน
ยังไม่พร้อม
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An enemy has been defeated.
รวมตัว
Enemy has been defeated.
ชะตากรรมของทุกสิ่งมานับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ชะตากรรมของทุกสิ่งมานับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
ผิดแผนว่าเมื่อกี้คือแบบเรากะเคลียร์ wave ล่างแล้วเราเอา Dark Slayer ป่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีกำลังไป
แม่งไม่ได้อะไรเลย เออ offlane ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ชนเลนคีร่าเลยชนเลนคีร่าเลย
จากพัฒนา
มันเสียเลนฟรีเห็นปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮัลโหล ใครอยู่ off อะ
ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy bloodbath.
ขอโทษด้วย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ขอโทษด้วย
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีด้วย
Your tower has been destroyed. Enemy dominating.
ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาลความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล เอาไปกิน เอาไปกิน
Enemy legendary.
ใช่
Enemy legendary.
แล้ว late game มันเป็น
ป้อมในของเรา ถูกโจมตีเลือดเหลือน้อยแล้ว
เล่นยากอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตีเลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated. Onslaught. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราเลือดเหลือ
An ally has been defeated.
น้อยแล้ว
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราเลือดเหลือน้อยแล้ว
Been defeated. Your tower has been destroyed. Bloodbath.
ใส่ทุกอย่างที่
Bloodbath. Your tower has been destroyed.
ใส่ทุกอย่างที่
Your tower has been destroyed.
อะไรนะ คุณนบุญว่าอะไรนะชนะแล้วรอด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวรอจบก่อนนะ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
Has been defeated. Holy Dragon has been defeated.
เอาไปกิน เอาไปกิน
น้องเลือกตัวนั้นมาแล้วอะฮัลโหล
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆสัมพันธ์แห่งสายเลือด
ไอ ไฮโน่อะพยายามแยกเล่น เดินชนเลน off เหมือนเดิมอะ
ไม่อาจตัดขาด
เล่นเป็น off lane ก็ต้องออกเป็น off ไปเลยเอออย่าทิ้ง ไม่งั้นมันจะเสียเลนมันยืน เปลี่ยนไอของเวทเอาออกสักอันออกไกลองไกอามายืน
Down.
ชิบหายทีมี่อันติเหรอ
สวย
แล้วเราขายตายเกิดไง
Your tower has been destroyed.
โคตรพลาด
Your tower
ป้อมในของเราถูกโจมตีไอริ ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไอริ
ย้อนแล้วป้อมมาด้วย
Your tower has been Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตีฝ่ายเราแตกหมดแล้วซุปเปอร์
ทีมเขาแม่งป่าสี่คนนะเว้ย
Destroyed.
จะแพ้ป่าสี่คนเหรอฮัลโหล
Nice assist.
ทุกคนเล่นอะไรกันเอาดี
Nice assist.
An
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เส้นได้แห่งโชค An ally has been defeated.
แท้จริง
เส้นได้แห่งโชค An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
เดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
Defeated.
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้วันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เซ็งว่ะต้องมายืนรอเดฟที่บ้าน
รอบคอบ
ชนะแล้วรอด้วยนะครับคุณนักบุญถ้าไม่ชนะจะให้รอไหม
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
ป้อมแหกสามเลนแล้วเนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วศัตรูเรียก Dark Slayer
หอกแห่งโชคชะตาหอกแห่งโชคชะตา
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาดความรีบร้อนก่อให้เกิด
โจมตีไอริโจมตีไอริ
ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาลความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาลเอาไปกินเอาไปกินสักวันข้าจะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
วันข้าจะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
รอบคอบไม่ใช่ความ
Enemy legendary. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
ถอยถอย
You have defeated an enemy. You have defeated an
เอาไปกินเอาไปกินดาวกระจาย
อำนาจสูงสุด
ดาวกระจาย
อำนาจสูงสุด
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Slayer has appeared.
เอาไปกิน
Final battle.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาดความรีบร้อน
เส้นได้
Dark Slayer รอบนี้ถ้าเราไม่ได้แม่งโคตรลำบากเลย
โชคชะตา
ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวัง Dark Slayer ให้ที
หอกแห่งโชคชะตา
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆสัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
An enemy has been defeated. Enemy legendary. Defeated. Enemy legendary.
กูดาวเกิดยังไม่มาด้วย
skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate
ความภักดีจากนินจา
พร้อมแล้ว
มีราคามหาศาล ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล
มองออกไปสู่อนาคต
เอาไปกิน
มองออกไปสู่อนาคต
Infinite Slayer has been defeated.
เอาไปกิน
Infinite Slayer has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา เส้นได้แห่งโชคชะตา เส้นได้แห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
เงินแบบ มหาศาลรวยแบบไม่รู้จะรวยยังไงอ่ะ ไหวชิวเออก็ไหวอยู่
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ถ้าป้อมไม่แตกนี่คือแบบง่ายกว่านี้เยอะก็ไหวแบบตึงๆอ่ะมาลองดู
ไม่ใช่ความเอาไป
หอกแห่งโชคชะตา
Enemy legendary.
หอกแห่งโชคชะตา
Shut down.
เจ๋งแจ๋ว
Shut down.
เจ๋งแจ๋ว
มองออกไปสู่อนาคต
คอนมันพริ้วว่ะไอหมอนี่
มองออกไปสู่อนาคต
มันสลับไปเคียวแล้วด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล เอาไปกิน เอาไปกิน
An enemy has been defeated.
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Defeated.
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เอาไปกิน
เลน Dark ที
เอาไปกิน ดาวกระจาย
เส้นได้แห่งโชคชะตา
โจมตี
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
ไอริ
เส้นได้แห่งโชคชะตา
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
โจมตี
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ไอริ รวมตัว ถอย รวมตัว ถอย ถอย
ใช่
ถอย
ใช่
An enemy has been defeated.
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค จงเดินไปตามเส้นทางแห่ง
บนเข้าบนเข้า
โชค
Has been defeated.
ไม่ใช่บนเข้าบนเข้า
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี บ้านของเรากำลังถูกโจมตี buff แดงเรายังไม่เกิด
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เฮ้ยได้อยู่แต่เพนเราเก็บไปสองนะ
buff แดงเรายังไม่เกิด
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
<coughs> จังหวะนี้แหละมันไปไล่เพนกันไหม ส่งในเวลาส่งคีป
Ultimate.
ส่งคีป
Shut down. Ultimate.
ความรีบร้อน
Down.
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ส่งคีปส่งคีป
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล ความภักดีจากนินจา
รวมตัว
มีราคามหาศาล
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้ใบตายใบตาย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate. An enemy has been defeated.
skill ultimate รวมตัวพร้อมแล้ว
Enemy has been
เฮ้ยจบกลางจบกลาง
โชคชะตา เส้นได้แห่งโชคชะตา
เอาคลิปกลางไปเอาคลิปกลางไป
มองออกไปสู่อนาคต
สามสิบวิ
มองออกไปสู่อนาคต
ใครใครไอ้นี่ไป offlane ไอ้ off อะ off ไป offlane เลยไปกันคีล่าเลย กระชากไอ้นี่ไว้กระชากตัว ulti ไว้อะ เออสวยแล้วก็ warp ไปกัน offlane ถ้าฆ่ามันเสร็จตัวแล้วก็มา
Your team has destroyed a
จบแล้วเราจบบ้านแล้ว
กำลังถูกโจมตี
tower.
แปดวิแปดวิแทงเลยแทงเลยแทงเลย
An enemy has been defeated.
จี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 สวย เอ้ยเอาเรื่อง เกมนี้แบบ ถ้าแพ้นี่คือแบบ เศร้าจัด ฝั่งตรงข้ามมันก็ตึงอยู่นะ เอ้ยเราเป็นดาวที่เราขึ้นคอนด้วยไง
พลิ้วไหวดั่งสายลมอ่อนโยนเหมือนป่าไม้พลิ้วไหวดั่งสายลมอ่อนโยนเหมือน
ไปรอดูไปรอดูอันนี้เดี๋ยวตัดไปลงคลิปแล้วกัน ป่าห้า เงินแบบโคตรรวยอ่ะซัดไปแสนเจ็ด